ตอบคำถามลูกค้านะคะ ลูกค้ามีปัญหารอยคล้ำๆดำๆอยู่บริเวณโหนกแก้ม แต่ก่อนนี้ลูกค้าบอกว่าสีไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ แล้วก็วงเล็กๆ ตอนนี้ขยายวงกว้างขึ้น แล้วก็สีเข้มขึ้นด้วย จะมีวิธีดูแลอย่างไร ถ้าไม่พึ่งสาร ข้อแรกเลยนะคะ สิ่งที่จำเป็นมากๆ คือครีมกันแดดค่ะ ขาดไม่ได้ต้องใช้เลย SPF 50 PA 3 บวก ใช้ก่อนออกแดด และอย่าลืมทาซ้ำระหว่างวันทุก 2-3 ชั่วโมงด้วย และที่สำคัญตรงนี้เข้มๆนะคะ ให้โบกกันแดดเพิ่มขึ้นไปค่ะ 2 นะคะ ให้ดูแลเลือกบำรุงที่ลดเม็ดสีเมลานินอย่างอ่อนโยนปลอดภัย ก็คืออย่างเช่นมีตัว Tranexamic Acid หรือว่า Alpha Arbutin รากชะเอมเทศ ที่สำคัญก็มี Niacinamide ที่จะช่วยฟื้นฟูผิวได้ด้วย แบบนี้ก็จะทำให้การดูแลฝ้าเห็นผลมากขึ้น แล้วก็ฝ้าจางอย่างปลอดภัย 3 ค่ะ บำรุงนั้นจะต้องมีมอยเจอไรเซอร์ก็คือมีความชุ่มชื้น การดูแลฝ้าถ้าผิวแห้งลงหรือว่าหน้าแห้งถือว่ามาผิดทาง ต้องดูแลให้ผิวชุ่มชื้นก่อน จึงจะทาครีมต่างๆ ซึมได้ดีนะคะ การดูแลฝ้าก็จะง่ายขึ้นและเห็นผลมากขึ้น ข้อที่ 4 ข้องกับพวกแสงแดด แสงจอมือถือหรืออยู่ไอร้อนหน้าเตาพวกนี้ส่งผลกับฝ้าทั้งนั้น พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ สุดท้ายค่ะ ดูแลเรื่องของการนอน นอนพักผ่อนให้เพียงพอ และลดความเครียด เราต้องไม่เครียดค่ะ ผิวเราถึงจะดีได้ ด้วยความปรารถนาดีจากเคที่นะคะสำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่ แนะนำชุดดูแลฝ้าจากเคที่ตอบโจทย์มากๆ ไม่มีสารแรงกัดลอก ไม่ทำให้ผิวบางหรือว่าผิวพัง หยุดใช้หน้าไม่ดำ เริ่มจากตัวแรกนะคะ เซรั่มลดฝ้าตัวนี้จะช่วยลดเม็ดสีเมลานิน ถึงระดับยีนด้วย Alpha Arbutin Tranexamic Acid แล้วก็ยังมีรากชะเอมเทศ Licorice Root Extract แล้วก็มีตัว NAC นะคะ ตัวนี้ก็ดีมากๆ ให้ความชุ่มชื้นและลดฝ้าได้อย่างดีมากเลยค่ะบวกรวมหลายๆ ตัวตรงนี้ Niacinamide ด้วยก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยนุ่มขึ้นชุ่มชื้นขึ้น ฟื้นฟูผิวเสียผิวแห้งกร้าน ผิวแพ้สารก็ใช้ได้ โดยใช้เซรั่มเช้าเย็นร่วมกับการทาครีมกันแดด แนะนำ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA 3 บวก ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ และเข้าได้ทุกสีผิว กับชุดดูแลฝ้า 3 ชิ้นแบบนี้นะคะ เซรั่มลดฝ้า BB กันแดดและสบู่ ในราคาพิเศษมีโปร และตอนนี้แถมฟรีกระเป๋ากันน้ำด้วยค่ะ มี 3 สี 3 ลายให้เลือก รีบเลยนะคะ ของมีจำนวนจำกัดค่ะ ขอให้สวยใสกันทุกคนนะคะ